กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรับรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมยังคงอยู่กับพี่สมพรนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเราจะมาแนะนำให้กับเกษตรกรนะครับผู้ปลูกมะนาวครับหรือว่าใครที่ครับที่กำลังสนใจว่าเราจะทำอะไรดีนะครับมะนาวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
ครั้งที่ผ่านมาครับเราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของมะนาวที่เราทำนอกฤดูกาลแล้วนะฮะแล้วก็สร้างรายได้ได้มากพอสมควรเลยทีเดียวกับมะนาวนอกฤดูกาล
ครับ ครับผมครับ
อีกหนึ่งในการสร้างรายได้นั่นคือการตอน
ตอนกิ่งครับ
ขายกิ่งพันธุ์นั่นเอง
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ความต้องการของกิ่งพันธุ์เยอะขนาดไหนบ้าง
กิ่งพันธุ์ต้องการสูงมากนะ ที่สวนนี่ทำไม่ทันนะลูกค้าแถวนี้ครับ
แค่ระแวกแถวนี้นะ
ครับ ละแวกแถวนี้ครับครับสั่งจองกันไว้ครับ
สั่งจองกันแล้วใช่ไหม เหนื่อยกว่าขาย <laughs> เหนื่
แต่ต้องรอครับ เหนื่อยเหนื่อยครับ
อยกว่าขายลูกอีก
ครับครับครับ
นะครับเอ้า
แต่ต้อง
อย่างการทำกิ่งพันธุ์
ครับ
นะครับมีวิธีการยังไงบ้างอุปกรณ์วัสดุ
อุปกรณ์ก็มีกรรไกรนะครับกรรไกรสำหรับแต่งกิ่งตัดกิ่งแล้วก็มีดอันนี้เป็นมีดสำหรับตอนใช้ควันเวลาตอนกิ่ง
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเชือกพลาสติกสำหรับมัดตุ้มตอนนะครับ อันนี้ตุ้มตอน ก็เป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าว5 ส่วนผสมปุ๋ยอินทรีย์มดเขียว1 ส่วนครับครับ
แบบนี้
เป็นใส่ถุงน้ำจิ้มขนาด3 คูณ 5 เซนติเมตรนะครับ3 คูณ 5ครับผม
แบบนี้นะครับผม
ครับแล้วก็มีน้ำยาเร่งรากที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับครับผมครับ
อ๋อ ครับผม นะฮะเอาวิธีการครับอย่างการที่เราจะเลือกกิ่งที่เราจะทำการตอนเนี่ยเราจะดูกิ่งยังไงบ้าง
ครับ กิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงมากิ่งที่เป็นชูช่อมากิ่งเดียวเป็นกิ่งกระโดง
เช่นอย่างข้างหลังนี้มีอันไหนพอสามารถได้ไหม
กิ่ง กิ่งข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนี่ก็ได้แต่อันนี้มันจะมียอดหลายยอดหน่อยแต่ว่าที่จริงแล้วน่าจะเป็นกิ่งที่มีสีเขียวนะอย่างนี้ก็ใช้ได้เนี่ย
อ๋อ
ครับ ที่มีสีเขียวครับ
ครับผม
ครับ
ลอง
ครับ
สาธิตสักหนึ่งกิ่งแล้วกันครับ
กิ่งที่เป็นสีเขียวนะครับกิ่งกระโดงกิ่งที่ขนาดประมาณสักเท่าตะเกียบนะฮะประมาณครึ่งเซนนะฮะเนี่ย
ครับ
กิ่งขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดหนามออก ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้สะดวกในการตอนนะครับ ตอนตัดหนามออก เราดึงหนามออกเสร็จแล้วก็ ใช้กรรไกรควั่นนะครับควั่นไปที่ควั่นกิ่ง
ใช้มีดคว้าน
ใช้มีดควั่นนะครับ ใช้มีดควั่น ระยะ รอยห่างนี่ก็ประมาณ1 เซนหรือเซนครึ่งนะครับ ควันเนี่ยควันตรงที่ใกล้ข้อที่สุดนะครับใกล้ข้อ
จากใกล้ๆข้อนี่คือข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใกล้ข้อ ข้างล่างข้อนี่นะครับ
ฮะ
ครับ หลังจากควันเสร็จแล้วก็ ลอกออกนะครับ ลอกออก
โอเคแป๊บหนึ่งครับช้าๆครับผมนี่ฮะคุณผู้ชมครับก็จะเห็นนะครับว่าเราได้คว้านกิ่งเนี่ยออกไปแล้วประมาณสัก3
ลอกออกครับผมครับ ลอกออก
เซน4 เซนได้ไหมฮะ1 นิ้วประมาณ1
ครับ
นิ้วได้ไหมฮะ
ครับผมครับครับ
นะครับประมาณ1 นิ้วได้นะครับ
จากนั้นแล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากฉีดครับ
เสร็จแล้ว
ฉีด แล้วก็ ผ่าถุง
ที่เราเตรียมไว้นะครับ
ที่เตรียมไว้เนี่ยฮะผ่ากลางเลยครับ ผ่า
โดยอัตราส่วนก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเรา
ครับกับขุยมะพร้าว
กับขุยมะพร้าวปุ๋ยอินทรีย์ตามผู้เขียวของเรา1
ครับผม
ส่วน
ครับ
ขุยมะพร้าว5 ส่วน
5 ส่วนครับแล้วก็เอาเชือกเตรียมเชือกมัดครับ
นะครับ
ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เราผ่าลงหลังจากผ่าถุงแล้วเราก็มาประกบตรงนี้นะครับ ครอบตรงรอยควันนะครับครับ
ครอบตรงรอยควันเลยนะ
ครับแล้วก็ ทำการมัดครับ มัดสิ มัด2 ครั้งนะครับ
ครับโอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับทิ้งไว้กี่วันฮะถึงจะ
ครับ ทิ้งไว้ประมาณ 20-25 วันครับครับ
ก็ขายได้แล้ว
ครับผม
นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะตอนนี้
ราคาเป็นดอกพิเศษนี่ก็50 บาทครับ
50 บาท
กิ่งละ50 บาท
นะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในการสร้างรายได้นะครับนอกจากที่เราจะขายเขาเรียกว่าผลของมะนาว
ครับผม ครับ
ทั้งในฤดูกาลนอกฤดูกาลแล้วเราก็สามารถขายกิ่งพันธุ์ได้ด้วย
ครับ
นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขนาดตามมดเขียวนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับผมและพี่สมพรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080 550 4888